สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเบิ่งกล่องเด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่งเฮ็ดงานเพิ่งเลิกเนาะพอดีของเพิ่งมาฮอดเนาะค่ะเนาะ จากน้องแพรวานะคะ มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะน้องแพรวานี่พี่เต้เปิดแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีอย่างแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ยสวัสดีถุงมือก็ได้ค่ะเพิ่งจะเลิกงานค่ะโอ้ย มือก็ยังดำอยู่เนาะมาลุ้นของกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวน้ำจะหม้อมาล้าง
มาลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นกันเด้อค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆมาลุ้นกับสเตเด้อค่ะ ยังบ่เน่าเด้อค่ะเด้ออาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะแปดวันบ่ ตั้งแต่วันอังคารอังคาร อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแปดวันค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่เน่าเด้ออันนี้ก็เป็นข่าเนาะค่ะเนาะ เป็นข่าเด้อค่ะอันนี้พี่น้องค่ะ ข่าหนึ่งมัดสองมัดแล้วสองมัดเด้อค่ะสองมัด
มันสิออก
สามมัด
ไม้มา
สี่มัดสี่มัดค่ะค่ะสี่มัดค่ะพี่น้องค่ะ
เอาไม้มาเลย อ่ะบอกให้ไปเอาไม้มา
แล้วอันนี้ก็
ไปก็ไล่ตีมันเลย
อันนี้ ปลาแดกเด้อค่ะนี่ปลาแดกบองเด้อค่ะพี่น้องค่ะปลาแดกบองหรือว่าปลาร้าบองเนาะ อืมอันนี้ก็ปลาจ้อมจ้าปลาจ้อมน้องแพรวาเด้อส่งมาให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้เลยเด้อค่ะน้องแพรวาค่ะ แต่มันหลายวันเพิ่งลึกเนาะมันจะแต่สิลองซีมเบิ่งเนาะน้ำมันก็ออกหลายเลยเนาะ มันก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะโอเคอยู่เนาะ แล้วก็จะมีตามด้วยข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้องแพรว่าเพิ่นคั่วข้าวมาให้เรียบร้อยเพิ่นว่าย่านเอ้ยเอ้ยบ่ว่างคั่วว่าซั่นเนาะขอบใจหลายๆเด้อจะเตรียมพร้อมให้ทุกอย่างเลยเนาะทั้งข้าวคั่วทั้งอันนี้ เดี๋ยวจะแต่สิปรุงกินเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็เฮาก็เออใช้ข้าวคั่วได้ปลาจ้อมแล้วเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกล่ะพี่น้องอันนี้ ปลาจนจะออกงอกล่ะพี่น้องค่ะ จะออกงอก <laughs> มันพอดีสเตสิปลูกเด้ออันนี้เด้อ
ถูกเอาถูก
ไม่ได้กินแต่ตัวนี้ปลูกเอาอันนี้มันออกงอกแล้วเขาเอิ้นว่ามันหยัง
มันจะเป็นหัวคือก่อยเนี่ยวะเป็นหัวเป็นหัวมันนะ
เออจักมันหยังยังวะค่ะก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นมันหยังเนาะ มันหยังก็พี่น้องสเตยังบ่ฮู้เลยค่ะ
มันแข้งนะ มันจะคือมันแข้งนะ
นี่อ่า อ่า
นึ่งกินมัน
เออนี่จักมันหยังก็เจ้ามีเนาะอยู่บ้านก็เจ้าโคราชมีฮอดหมดเด้อค่ะน้องแพรว่าบ่เป็นหยังหมดก็ย่ามัน
อันนี้คือมันเหลี่ยมฮะ
สั่งหัวมัน
อืมจักแม่หยังบ่ได้เอาไปสร้างเบิ่งเนาะสร้างเบิ่งหัวมันมันเป็นจังได ปลาออกงอกเบิดเลยค่ะพอดีได้ปลูกเนาะค่ะเนาะ
ปลูกแล้ว ปลูกกินนี่ละ
หนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวห้าหัวนะคะ หกหัวค่ะพี่น้องค่ะ ได้มันแปลกๆมากินหกหัวเนาะค่ะ จักมันอย่างเนาะ ก็ยังบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ อ่าบัดนี้เราก็ขอบคุณหลายๆเด้อน้องแพรวาเนาะ
นิดน้อยนะก็เสร็จแล้ว
ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ของแม่ติ๋วนำเนาะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเบิ่งของแม่ติ๋วกันจ้าบัดนี้ เราก็ขอบคุณหลายๆเด้อน้องแพรวาเด้อขอบใจเด้อน้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อขอให้ครอบครัว จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้มาเบิ่งของแม่ติ๋วเจ้น้องโบแกะเด้อค่ะเด้
มือเด้ รุ่นนี้สิได้จักมือเด้
อ
สวัสดีค่ะ
มาเปิดกล้องกับน้องโบค่ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นกล้อง กับน้องโบเด้อกล้องอย่างเนาะมาลุ้นกัน
เปิดเลยล่ะ อ่ะ ฮัลโหล
แทนแทนแทนนั่นแม่ติ๋วนะจ๊ะ นี่เส้นข้าวปุ้นแม่ติ๋วนะคะนี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยฮุบ น่ารักจังเลยแม่ติ๋ว <laughs> มามามาพี่น้องดูนี่ใส่แว่นตาคือแม่ติ๋วขนาดเลยก็คือขนมจีนแม่ติ๋วนะคะ สามห่อเนาะ สามห่อ สี่ห่อ จ้าขนมจีนแม่ติ๋วสี่ห่อ แล้วก็จะมีปลาร้าแม่ติ๋วนะคะ ปลาร้าสะสองแพ็ค หมูยออีกค่ะ ได้ครบเลยนะคะแม่ติ๋วขอบคุณมากค่ะ ได้ครบแล้วจ้า อันนี้คือของแถมเด้อพี่น้องเด้อแม่ติ๋วให้มาลองชิมดูข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแม่ติ๋วนะจ๊ะ ใครสนใจทักมาได้ค่ะหมูยอนี่แซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บปลาแดกก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องไปอยากไปไอ้นี่สนใจสั่งได้ค่ะ สั่งมาได้ทักมาได้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็พอเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ บ๊ายบาย